จับหางไว้ มือขวาช้อนชัย มัดสายก็ได้สายก็ได้มัดหางก่อน คนเดียวครับ ยังปลาลาแล้วนะ เรียบร้อยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ประมาณสัก20 บวกครับพี่น้อง20 บวกครับ นึกว่าแต่ร้อยนึกว่าแต่ร้อยมีอีกเหรอ โอ้ โปรโมชั่นด้วยโอ้มีอีกโปรโมชั่นอีกโอ้โปรโมชั่น โอ้อะไรขนาดนั้นอีกไหม อาด ไปโบราณโบราณบึกบึก เป็นไง จะบอกว่าร้อยเหลือเยอะนะ ร้อยเหลือไหม เอาเอาเอา โอ้ ยินดีกับท่านด้วยครับผม เสียงครับรบกวนประคองปลาบึกตัวใหญ่โชว์หน่อยได้ไหมครับเซียน ให้เวลาผมหน่อยได้ไหมครับ ถ่ายทำแก่ท่านซ้อนแหสองแล้วอยู่อีกฝั่งนึงอะ โอ้ เซียนอะไรบ้านนาเหรอ โอเคยินดีกับท่านได้เซียนบ้านนาขอบคุณครับแหม เราจะไปกันดีครับพี่น้อง